เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไม่ได้มีแต่ความอร่อยนะคะ แต่ยังมีประโยชน์มากๆค่ะทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ อุดมไปด้วยโปรตีนนะคะ น้ำหนักอยู่ที่180 กรัมค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมวย เป็นไงบ้างคะวันนี้ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไม่ได้มีแต่ความอร่อยนะคะ แต่ยังมีประโยชน์มากๆค่ะทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ อุดมไปด้วยโปรตีนนะคะ น้ำหนักอยู่ที่180 กรัมค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมวย เป็นไงบ้างคะวันนี้สุขภาพนะคะ หอมกรอบอร่อยค่ะ ดูแลคุณที่คุณและด้วยกลุ่มถั่วเพื่อสุขภาพนะคะ มีใยอาหารสูงไขมันไม่อิ่มตัวและธาตุและวิตามินหลายชนิดนะคะ มะม่วงหิมพานต์มีวิตามินโปรตีนและไขมันไม่อิ่มตัวคาร์โบไฮเดรตวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน E เกลือแร่แคลเซียม ฟอสฟอรัสธาตุเหล็กนะคะ สนใจสอบถาม